มึงไม่คิดว่ามันแปลกๆอะวะเสือกเชิญเราไปงานวันเกิดมึงอะ ว่าที่มันฆ่าตัวตายอะก็เพื่อเป็นผีมาหลอกพวกเราไง เฮีย
คือนักแสดงทั้ง 3 คนนี้มีนนิวและกันเนี่ย ผ่านการออดิชั่นมาแล้วก็เราตั้งใจเลยด้วยความที่เราแบบเป็นโปรเจกต์ที่มันมี part คนไทยไงเราก็อยากให้ประเทศไทยแบบออกสู่สายตาโลกอะเนาะเราก็เลยค่อนข้างปั้นมากแล้วก็คัดเลือกแล้วคัดเลือกอีกเราต้องดึงเอาตัวละครตัวนั้นที่อยู่ในเขาออกมา เขาเป็นคนมีความเป็นเจ้าเล่ห์ตรงนี้ให้เขาออกมาเขาเป็นคนที่มีความแบบสงสัยมาคนนี้มีเจ้าอารมณ์ตรงนี้นักเลงในตัวเอาออกมาแล้วดึงตรงนี้ออกมาแล้วถึงค่อยปรับให้เข้ากับ character ตัวละคร
เฮ้ย กูเห็นเหมือนไอ้ทรงวิ่งผ่านไปอะ
เฮียเต้มึงหลอนแล้วนอนตายอยู่ในห้องมึงจะวิ่งได้ไงวะ
แล้วเด็กบ้านหายไปไหนวะ
กันเนี่ยเขายังเป็นคนใหม่ในวงการหน้าตาเขาจะแบบเหมือนเขาจะเรียนรู้ซึ่งเรารู้สึกว่านั่นแหละคือ inner ของตัวละครนี้คือเมื่อเขาเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยเขาจะต้องเกิดความรู้สึกคืออะไรวะเรารู้สึกว่าเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติของกันเขามีทั้งความสงสัยมีความขี้กลัวในตัวเองมันจึงเหมาะสมกับตัวละครที่แบบว่าพอมันกลัวแต่มันพูดออกมา
กูว่ามันแปลกๆนะ กูไลน์ไปหาเกือบทุกคนแล้วนะเว้ย แต่ไม่เห็นมีใครรู้เรื่องงานวันเกิดไอ้ทรงเลย
กันลงตัวมากคือตัวกันเนี่ยแทบจะเป็นตัวละครตัวนี้ในเรื่องเลยนิวเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเขาอะครั้งแรกอะเรารู้สึกว่านิวอะเหมือนยกพวกตีอะเป็นคนที่มีความแบบ bad bad บางอย่าง
บ่นใหญ่ฮะอยากโดนส้นตีนบ้าง
ตอนที่มันอยู่โรงเรียนเรามันก็ไม่ค่อยมีเพื่อนปะวะ
นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่านิวอะเป็นตัวละครมันจริงๆมีนเนี่ยเราเคยเห็นงานมีนมาบ้างแล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้จากแววตาของมีนเนี่ยเรารู้สึกว่ามีนเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรบางอย่างตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ยมัน character ของแชมป์ เราได้ทำการ workshop scene เขาทะเลาะกันซึ่ง scene นั้นน่ะมันเห็นถึงความเป็นแชมป์ที่มีความจัดการเพื่อนและ control เพื่อนแล้วกดเพื่อนพร้อมๆกันแล้วมีนน่ะโชว์3 dialogue นี้มาเป๊ะเลย
กูไม่กลับไปห้องนั้นแล้วออกมา พวกมึงไปไหนไม่ได้งั้นอ่ะต้องช่วยกูเคลียร์หลักฐานก่อนไอ้ยี่ตรงก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว
มันมี scene หนึ่งคือ scene นี้คือ scene ที่อยากให้ทุกคนรอดูคือเป็น scene ที่เขาต้องประชันกับทาง น้องแพรเนี่ยเป็น scene peak ของเรื่องเลยใช้ take เดียว คือ perfect เลยใน moment ของการเล่นอ่ะมันมีการเคลื่อนของอารมณ์อ่ะพลิกไปแล้วพลิกกลับมาแล้วดำดิ่งแล้วกลับขึ้นมาใหม่แล้ว turn ไปสู่จุดหักของชีวิตได้อีกทีหนึ่งอันเนี้ยสุดจริง อันเนี้ยคือทำให้เกิด grouping เนี้ยจากขั้นตอนการคัดกรองแบบ ถี่ยิบมากใช้เวลาแบบหลายเดือนอ่ะกว่าที่จะจบลงละแก๊ง3คนเนี้ย